เอ่อ ดราม่าที่เกิดขึ้นใช่ไหม เอาจริง ๆ นะ พิมรู้สึกว่า ความรู้สึกแรกเลยว่า อืม ทำไม ทำไม ทำไมต้องมาเกี่ยวอะไรกับเราด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ เพราะว่า เอ่อ ใน ในฐานะตัวพิมอะ อันนี้พิมขอยืนยันก่อนว่า อย่าง อย่าง แรด อย่างเงี้ย ก็เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง เป็นแบรนด์ที่พิมตั้งใจทำมาตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่แบบ การพัฒนาสินค้าตั้งแต่แรกเริ่ม สูตรของลิปทุกอย่างก็มาจากสิ่งที่พิมชอบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพิมลงทั้งแรง ลงทั้งใจ passion ทุกๆอย่างของพิมที่อยากทำเครื่องสำอางอะลงไปในแบรนด์นี้หมดเลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วเรา เรารักแบรนด์มากๆ อะไรเงี้ย แล้ววันหนึ่งคือพอแบรนด์ถูกมัน mention ในทางเนี้ย คือ คือใน ในฐานะที่เราเห็นเขาคลอดมาตั้งแต่แรก มัน มันก็เสียใจค่ะ เสียใจ เสียใจมากๆแหละ แล้วก็ต้อง ต้องขอยืนยันเลย พิมว่าไม่ว่าจะทางภาพหรืออะไรอะ พิม พิมพูดตลอดว่าพิมเป็นเจ้าของอะ แล้วก็เรา เรา พิมรู้สึกว่ามัน ทำไมพิมต้องมาพูดด้วยว่าตัวเองเป็นเจ้าของ ทั้งๆที่พิมก็ ก็แสดงมา พิมก็บอกอยู่ตั้งแต่ต้น แล้วทำไมถึงมาตั้งคำถามว่าพิมเป็นเจ้าของหรือเปล่า เอาเอกสารนู่นนี่นั่นมาลงแชท พิม พิมเห็นทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วพิมแค่รู้สึกว่าพิมไม่อยากตอบโต้ พิมรู้สึกว่า เฮ้ย แล้วทำไมพิมต้องตอบคำถามนี้นะ ก็ฉันอยู่ตั้งแต่วันแรกของการพัฒนาสินค้า อยู่ตั้งแต่ลิปสียังเพี้ยนอยู่เลย แล้วก็แก้กันมาเรื่อยๆ ถูกเคม ถูกพูดแม้กระทั่งว่าเวลาคนคอมเมนต์มาบอกว่า ไม่ได้ทำเอง อะไรอย่างเงี้ย คือโหมันไปนั่งกวนถึงโรงงาน เลือกสีเอง เลือกสูตรเอง ตั้งแต่ พี โอ ที่หนึ่งยันแบบ เขาเรียกว่าอะไร พัฒนาตั้งแต่สูตรที่หนึ่งยันสูตรที่ ร้อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีวันหนึ่งอะคนเอาความตั้งใจของเราไปพูดว่า เธอไม่ได้ทำเองอะ เธอไม่ใช่เจ้าของอะ มันก็ มันก็เสียใจอะค่ะพูดตรงๆ
แสดงว่าพิมพ์ลงเงินลงแรงแล้วลงทุนด้วยตัวเองหมดเลย
คือต้องบอกว่าการ การทำธุรกิจอะค่ะ มันมีหลายรูปแบบ ก็คือ เอ่อ พิมไม่อยากจะลง detail มากว่าแบบว่ามันเป็นการลงทุนอะไรเท่าไหร่บ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็คือการเราทำมันก็ต้องมี partner อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคือทุกอย่างอะพิมทำด้วยความโปร่งใสทุกอย่างกับ partner ของพิม แล้วก็มีการตกลงกันอย่างชัดเจนแล้วว่าเราจะแบ่ง profit กันยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พิมอ่ะเป็น co-ซี อี โอ นะ พี่แพรวเป็น ซี อี โอ นะ คือเราชัดเจนกันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือพิมเห็นแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเข้ามาแบบทั้ง ดี เอ็ม ทั้งคอมเมนต์ที่เป็นห่วงแบบสถานการณ์ของพิมกับ กับแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่า คือ เรา เราทำ เราทำธุรกิจเราไม่อยากจะล้มอยู่แล้วอะค่ะ เราเต็มที่อยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดอยู่แล้ว
มันมันเสียใจหรือว่าเครียดขนาดไหนกับตัวงาน ลงห้าเดือน
คือ คือ คือมันเป็นความรู้สึกว่า ทำไมมันมาเกี่ยวกับเราได้ <chuckles> ใน พาร์ต เนี้ยเนาะ คือในตอนนั้นที่เราดู ดู ดูไอ้นั้น แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เออ เราทำของเรามา แล้วเราทำไม ทำไมอยู่ดี ๆ มันมากระทบเราได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันก็ มันก็นอย ต้องพูดตรง ๆ ว่านอยมากเหมือนกัน
ในวันย้อนกลับไปในวันที่เราตัดสินใจทำธุรกิจก่อนหน้านั้นมันก็มีดราม่ามาก่อนใช่ไหมแล้วก็เราก็เข้าไปทำ
ก็ ก drama อะไรเอ่ยคะ
ไม่ใช่ดราม่าล่าสุดดราม่าก่อนหน้านั้นน่ะหุ้นส่วนคนเก่าของเขาอ่ะ
อ๋อคือคือพิมต้องบอกตอน
แล้วพิมก็เข้าไปทำ
ตอนนี้ว่าพอ พาร์ต ของที่พิมทำอยู่อะค่ะ พิมไม่ พิมไม่ได้ พิมไม่ได้แบบว่าทราบเรื่องประเด็นอะไรที่ก่อนหน้านี้ เพราะว่าอันเนี้ยมันเหมือนเป็นการทำ ทำ rebrand ขึ้นมาใหม่ แต่อาจจะต้องแบบใช้ชื่อเดิมด้วยความที่แบบว่า อ่า ตัว ตัว ซี อี โอ เขาจะอาจจะรัก รักแบรนด์นี้ จริง ๆ เรามีการคุยกันด้วยซ้ำว่า เฮ้ย หรือว่าเราจะเป็นชื่ออื่นนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันมีการคุยกัน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย พิมรู้สึกว่าคำว่า Rad มันมีความแข็งแรงในตัวของชื่อ อิมแพ็กของชื่อ แล้วก็อีกที่สำคัญเลยก็คือ พิมว่าภาพมันชัดอยู่แล้วในตัวของมัน พิมก็เลยเหมือนตกลงกันว่า งั้นเราแบบใช้ชื่อนี้แหละ ตั้งแต่ต้นมาก็คือ Rad ภาพใหม่แบบใหม่ มันไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลย เพราะว่ามันเป็นพิมที่เข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เข้ามาทำอะค่ะ เพราะฉะนั้นภาพของ Rad ก็คือสิ่งที่พิมเลือกแล้วก็ทำขึ้นมาจริง ๆ ตั้งแต่ต้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณวันนั้นมันยากไหมเพราะมันเจอดราม่ามาแล้วต้องมา rebrand ใหม่แล้วต้องสร้างแบรนด์ให้คนสร้างความน่าเชื่อถือความแข็งแรงใหม่อีกรอบหนึ่ง
คือ คือพิมไม่ได้มองว่า พิมไม่เคย พิมไม่เคยมองว่า Rad เคยล้มหรือเคยมีปัญหามาก่อน ต้องพูดอย่างงี้ก่อน พิมมองว่า Rad เพิ่งเกิดใหม่ ในมุมมองของพิม คือพิมสร้างแบรนด์มาเหมือนคลอดลูกออกมาคนหนึ่งอะค่ะ พิมไม่ได้มองว่าพิมเอาของเก่ามาทำใหม่หรืออะไร เพราะในมุมพิม พิมมาทำ พิมทำแบรนด์ใหม่ของพิม ใช่ เพราะฉะนั้นก็คือมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตรงนั้นเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
พอพอมันมีกระแสแบบเนี้ยครับมันส่งผลต่อยอดขายหรืออะไรบ้างไหมอ่ะแบบว่าแบบว่า
โอ้โฮ คือ อัน ที่บอกว่านอยมันก็ เอาจริง ๆ มัน มันกระทบมากเลยค่ะ แล้วก็มันก็ทำให้เรามาถามกับตัวเองอะว่า เออ เติด เกิดแต่กับเนาะ คือแบบ คือเราขายของเราอยู่ดี ๆ ไลฟ์ขายของเราอยู่ดี ๆ แล้ววันหนึ่งมายอด ต้องพูดตรง ๆ ก็ต้องยอมรับว่ายอดตกฮวบเลย ยอดตกฮวบเลย แล้วก็สิ่งที่ สิ่งที่พิม hurt มาก ๆ เลยนะ ก็คือเวลาเราวางแผนแบรนด์น่ะค่ะ มันจะมี ไทม์ไลน์ ของแต่ละปีอยู่แล้วว่า เราจะออกสินค้าไลน์ไหนเดือนไหนบ้าง แล้วช่วงที่มันมีประเด็นน่ะ มันเป็น มันเป็นช่วงที่พิมจะต้อง launch product ตัวหนึ่งที่พิมพัฒนามาเป็นปี เหนื่อยมากกับตัวนี้ แล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ ที่ ที่จะ launch ออกมา แล้วมันกลายเป็นมีประเด็นพอดี แล้วมันทำให้ พิมไม่สามารถที่จะขายได้อะ
ถึงกับขั้น
คือคือต้อง มันไม่ใช่ขายได้ คือพิมไม่สามารถที่จะเปิดตัวสินค้าได้ในช่วงนั้น เพราะด้วยการที่แบรนด์รับ ได้รับผลกระทบมาก ๆ ในตอนนั้น แล้วก็มันเป็น ไทม์ไลน์ เดียวกันกับที่พิมจะต้องเปิดตัวสินค้าตัวใหม่ ที่พิมแบบตั้งใจทำมามาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบเราก็มีการวางแผนแล้วว่า เนี่ยมันต้องออก มันต้องออกเดือนเนี้ย แล้วมัน กลายเป็น เออ มันออกไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันกลายเป็น ไทม์ไลน์ ทุกอย่างก็เลื่อน แล้วก็ แพลน ทุกอย่าง รวมถึงยอดมันก็ตก อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เออ ความตั้งใจของเราทำไมมัน มัน มัน มันไม่ใช่ความ มันไม่ใช่สิ่งที่เราทำอะ มันไม่ ถ้าเราทำสินค้าไม่ดี หรือเราวางแผนผิดพลาด พิมจะโทษตัวเองได้เต็มๆเลย แต่อันเนี้ย จากอะไรไม่รู้ แล้วก็มาทำให้พิมไม่สามารถที่จะขายสินค้าที่พิมตั้งใจทำมากๆได้ ก็ต้องเลื่อนแผนไป ซึ่งพิมก็ไม่ ก็ยังวางแผนกับทีมอยู่ว่า อ่ะ จังหวะไหนที่เป็นจังหวะที่ดีนะ ที่คนจะเปิดรับและพร้อมที่จะ
อืมอืม
เปิดใจกับสินค้าของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เพราะมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดหลาย ๆ ประเด็นพิมอยากจะ
เพราะหลายคนทำ
ใช่
ชี้แจง
เป็นว่าแบรนด์พี่แบรนด์น้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
ใช
ตรงนี้พิมอยากให้มัน่เคลียร์ตรงนี้ชัดเจนเลยว่าแรกก็คือแรก
มันเราเราเกี่ยวตรงไหนเราไม่เกี่ยวตรงไหนบ้าง
แรดก็คือแรดแรดก็คือแรดค่ะ แล้วพิมก็เป็นเจ้าของแรดจริงๆค่ะ เป็น โค ซี อี โอ จริงๆค่ะ ใช่ ก็ขอยืนยันตรงนี้ว่า ทุ่มแรง ทุ่มใจ ทุ่มทุกอย่างไปกับสินค้า แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทุกอย่าง ตราบใดที่แรด สินค้าที่พิมถือทุกตัวยังอยู่บนโลกใบนี้ พิมก็เป็นเจ้าของค่ะ
ครับแล้วแล้วพอมันพูดแบบนี้ต่อไปจะเป็นยังไงที่เราวางไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ทิศทางต่อไปก็คืออย่างที่บอกค่ะ มันมีสินค้าตัวที่พิมพัฒนามาแล้วแบบ โห พิม พิมขอพูด พิมขอขายทางนี้เลยแล้วกันว่ามันปังมาก คือสินค้าแบบ คือพิมลองกันในทีมแล้วพิมตื่นเต้นมาก แล้วที่บอกว่านอยเพราะว่าเรา มันเหมือนสิ่งที่เราอยากจะให้คนอื่นลองแล้วมันไม่ได้ขายสักทีอ่ะ คือก็อยากให้รอติดตามเพราะว่าสินค้าตัวนี้พัฒนามานานมากๆ แล้วก็รอให้ทุกคนได้ใช้แล้ว ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็น่าจะเปิดตัวแล้วค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะให้โอกาสแรด แล้วก็ให้โอกาสพิมพ์ แล้วก็เห็นถึงความตั้งใจของพิมพ์กับสินค้าที่จะออกในต่อไปนี้นะคะ
พิมมันยังมีคนหลักเข้าใจผิดว่าเฮ้ย ตัวแรดเกี่ยวข้องกับบุคคลที่เขามีปัญหากันอยู่หรือเปล่าเนี่ยอยากให้พิมชี้แจงว่าเราเกี่ยวไม่เกี่ยวยังไงกับบุคคลที่เขากำลังเผชิญปัญหาอยู่
ให้ชัดๆเลย
ก็คืออย่าง อย่างที่พิม พิมพูดไปตลอดค่ะว่า เอ่อ คนที่ร่วมงานน่ะพิมพ์โปร่งใส พิมก็บอกตลอดว่า อ่ะ ซี อี โอ คือพี่แพรวนะ พิมคือ โค ซี อี โอ และทีมของพิม พิมก็เห็นอยู่ทุกวัน แล้วเข้าออฟฟิศ แล้วก็เจอหน้ากันทุกวัน เพราะฉะนั้นน่ะ พิมก็ ก็ ก็พูดได้ตรงนี้ว่า เออ แรด ก็คือแรด
อืม
ประเด็นเก่าไม่ได้ ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับตัวพิมพ์เลย เพราะฉะนั้นก็คือให้ ให้เป็นในส่วนของ ของ ของทางนั้นละกัน เพราะพิมก็ไม่ ไม่ได้รับรู้ละกันค่ะ ว่าแบบว่าเกิดอะไรขึ้น
ประเด็นเก่าไม่ได้เกี่ยวแล้วประเด็นใหม่ก็ไม่ได้เอี่ยวมากับเราเหมือนกัน
ใช่ ประ ประเด็นเก่าไม่ได้เกี่ยว แล้วประเด็นใหม่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับพิมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็พิมอยากให้ทุกคน เออ เปิดใจอ่ะ เพราะว่าหลายๆคนพิมเห็นหลายคอมเมนต์มันก็ hurt นะ แบบว่า
เราร้องไห้ไปกับมันนะ
เออไม่อยากซื้อและ อะไรเงี้ย แบบ เออ แบบเหมือนไม่ support อะไรเงี้ย
เพียงแค่ชื่อแบรนด์มาโผล่ขึ้นมากลางวงเลยนะ
ใช
เราร้องไห้กับมันนะเพราะโดนตีตาเป็นว่าเราโทษทีสมรู้ร่วมคิดกับอะไรอย่างเงี้ย
่ คือ คือพิม พิมไม่ได้ พิมไม่ได้ร้องไห้กับ กับประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะคะ แต่ร้องไห้กับ กับความเสียดายอะค่ะ ที่ความตั้งใจของเรามันโดนมองเป็นอย่างอื่นอะ ใช่ เราแบบเหมือน เหมือนเรา เหมือนเราตั้ง ตั้งใจแทบตาย แต่ว่าคนมองว่าเราไม่ได้ทำอะ เออ มันก็ มันเป็นความเสียใจอย่างนั้นมากกว่าอะค่ะอืม
สุดท้ายฝากแล้วเพราะว่า